คุณอนุรักษ์อารันรัตน์นะครับ ลำดับที่ห้าครับทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาทียี่สิบห้าวินาทีครับ
เรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับ
ผู้ที่ได้ลำดับที่สี่ค่ะคุณเฉลิมชนภูสมศรีนะคะทำเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีสิบแปดวินาทีค่ะ ฮาล์ฟมาราธอนค่ะ Over all ชายนะคะคุณ เฉลิมชนนะคะภูสมศรีนะคะ ลำดับที่สี่ค่ะ
และลำดับที่สามครับได้แก่คุณอรรถกรโยทสิงห์ครับทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทียี่สิบวินาทีครับ
ลำดับที่สองค่ะคุณธนากรเจริญสุขค่ะทำเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีเจ็ดวินาทีค่ะ
ครับและลำดับที่หนึ่งครับในรุ่น Overall ชายนะครับได้แก่คุณพงศิริอุทุมทองครับทำเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทียี่สิบวินาทีครับ สุดยอดมากๆนะครับ
ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่สามนะคะจะได้ในส่วนของดีเวอร์เจลนะคะเจลพลังงานไปด้วยนะคะผู้สนับสนุนของเรานั่นเองค่ะ